สองหนึ่งเริ่มครับ
ครับผมพิทิศเหลืองวิทยากรครับ ก็มาเรียนแล้วได้กลเม็ดวิธีในการวิเคราะห์สินค้าทำให้เรามั่นใจนิดมากขึ้นว่าสินค้าตัวนี้ขายได้ขายไม่ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมเข็มเพียงแก้วครับได้มาเรียนวันนี้ก็ได้ความรู้จากที่ไม่เคยรู้เพื่อมีความมั่นใจในเพื่อจะลงขายสินค้าในอนาคตได้ครับ
ขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะธัญนันท์ธนทัศน์วณิชกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อวัด คิดว่าการเรียนครั้งนี้ได้อะไรเยอะแยะมากมายจากสิ่งที่ไม่เคยรู้ ในการขายสินค้าบน อีเบย์ คิดว่าจะลองไปซื้อและขายก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับอ่า
ครับเอ่อยุทธยุทธเดชนะครับผมชื่อเล่นชื่อชื่อเอนะครับผมก็จากที่การเรียนสองวันนะครับผมก็ได้เทคนิคต่างๆที่ว่าในหนังสือทั่วๆไปจะไม่มีก็อาจจะเป็นเพิ่มช่องทางว่าโอกาสในการขายได้มากกว่า จากการเรียนรู้จากหนังสือนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมพัฒนวัฒน์นะครับ การได้มาเรียน อีเบย์ ในสองวันนี้ทำให้ผมมั่นใจได้ว่า อีเบย์ เนี่ยสามารถเป็นอาชีพหนึ่งที่ที่สามารถยึดเป็นหลัก ของคุณและก็ครอบครัวได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะ อิทธิมาต้องสหไมตรีค่ะ ก็ได้รู้อะไรเยอะแยะเลยแล้วพี่ก็สอนเข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับดาวค่ะดาวนะคะ คือการที่ไม่ได้เรียน อีเบย์ ในวันนี้ก็สามารถมีความรู้เพิ่มขึ้นจากที่เคยทำมาก่อน แล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถขายสินค้าใน อีเบย์ ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ได้ครับขอบคุณมาก